อาเดะ อาเดะ อาเดะชื่ออะไรคะ อาเดะ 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 ว้าว เมินเฉยนะ เมินนะ หันมาก่อนดิ อ่ะ เร็วๆ อาเดะ อาเดะ หันมาเร็ว อาเดะ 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 มองอะไรคะ มองอะไรคะ อาเดะ มองอะไรคะ กินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยังคะ ดูนะ เมินเฉย เมิน เมิน งั้นหลับก่อนนะคะ น้องหลับก่อนนะคะ